แบรด พิตต์เป็นโรคลืมใบหน้า เชื่อตัวเองป่วยโรคหายาก จำหน้าคนไม่ได้ ในการขึ้นปกนิตยสาร จี คิว ฉบับเดือนสิงหาคมของแบรด พิตต์ ดาราออสการ์วัย ห้าสิบแปด ปี นอกจากภาพแฟชั่นชุดนี้จะทำเอาแฟนๆ หลายคนบอกว่าแปลกตาและน่ากลัวไปสักหน่อย เขายังเปิดเผยในการให้สัมภาษณ์พิเศษอีกด้วยว่า ตัวเองป่วยด้วยโรคหายาก อย่างภาวะ โพโซแพกโนเซีย ซึ่งส่งผลให้เขามีปัญหาในการจดจำหน้าผู้คน หรือพูดง่ายๆก็คือโรคลืมใบหน้า ซึ่งตามข้อมูลระบุว่าโรคนี้ไม่เพียงทำให้ผู้ป่วยลืมใบหน้าผู้อื่น แต่ยังรวมถึงใบหน้าของตัวเองอีกด้วย และด้วยอาการป่วยที่ว่านี้ แบรด พิตต์ก็ได้บอกว่าส่งผลให้หลายคนเข้าใจผิดว่าเขาเป็นคนที่ไม่เข้าหาใคร เข้าถึงตัวยาก จมอยู่กับตัวเองและถึงขั้นเย่อหยิ่ง แต่อันที่จริงแล้วเป็นเพราะเวลาเจอใคร เขาจำไม่ได้จริงๆ ก็เลยไม่ได้เข้าไปทักทายสนทนาด้วย ตัวเขายังบอกอีกด้วยว่าแม้จะไม่มีเอกสารทางการแพทย์มายืนยัน แต่เขาเชื่อว่าตัวเองกำลังป่วยด้วยโรคหายากที่ว่านี้อย่างแน่นอน รวมทั้งในการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ เจ้าของรางวัลออสการ์นักแสดงสมทบชาย ก็ยังบอกอีกด้วยว่าตัวเขานั้นอยู่ในช่วงสุดท้ายของการทำงานในวงการมายาแล้ว เรียกว่าใกล้จะเกษียณตัวเองเต็มที ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆ ต่างเสียดายกันไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ